สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับนำขุนแผนนะครับ กรุวัดไผ่ล้อมจังหวัดปทุมธานีนะครับ มาให้ได้รับชมกันนะครับ ได้มากล่องเดิมๆเลยนะครับ กล่องเดิมๆจากวัดนะครับ ขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นพระที่บรรจุกุที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวเราแกะมาดูกันนะครับ ซึ่งพระเครื่องที่บรรจุกุที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับ ก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับปทุมธานีนะครับ ซึ่งวัดก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ไกลกัน ท่านได้ปลุกเสกแล้วก็บรรจุกุที่วัดไผ่ล้อมนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายพิมพ์นะครับพระชุดนี้นะครับ ลักษณะของขุนแผนนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ถือว่าเป็นพระดีนะครับ ราคาไม่แพง ซึ่งหลวงปู่เทียนนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้ปลุกเสก เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อพระกันนะครับ เนื้อพระขุนแผนนะครับ ที่บรรจุกุนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนื้อผงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื้อนี้ไม่ค่อยเหมือนพระรุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งหลวงปู่เทียนนะครับ ได้ปลุกเสกให้แล้วก็บรรจุกุไว้นะครับ หลวงปู่เทียนก็ท่านก็พระท่านนะครับ ก็มีราคาแพงหลายรุ่นนะครับ ก็ยังมีพระที่ทันท่านและท่านปลุกเสกก็คือพระกรุวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็สามารถเช่าหากันได้นะครับ ด้านหลังของพระขุนแผนรุ่นนี้ก็จะเรียบนะครับ ผิวพรรณวรรณะของรุ่นนี้นะครับ จะออกสีเหลืองนวลๆนะครับ ไม่ขาวมากนะครับ หลังเรียบนะครับผม ด้านล่างขอบนะครับ ก็จะเป็นรอยแตกรอยย่นนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ของพระผงที่บรรจุกุนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ก็ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูพุนนะครับ ส่องไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องค่อยๆจับโฟกัส ด้านข้างนี้ครับ ขอบตัดก็จะเห็นรูพุนชัดเจนนะครับ มาส่องกันดูอีกข้างหนึ่งนะครับ รอยแยกรอยแตกนะครับ ด้านหน้านี่นะครับ พระพิมพ์พระนั้นก็จะไม่ค่อยลึกมากนะครับ จะพิมพ์ตื้นๆนะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอนะครับ พระจังหวัดปทุมธานีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระ บรรจุกุที่วัดไผ่ล้อมนะครับ ออกหลายรุ่นหลายพิมพ์นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ